ขั้นตอนต่อไปคือเราจะต้องไปเริ่มลงมือปฏิบัติ
อืม
อันนี้มันเป็นพันธสัญญา เมื่อเราบอกว่ามันเป็นพันธสัญญา ถ้าเราจำความเราเคยเล่าเอาหนังสือมายกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่าวิธีการที่เขาทำกันส่วนใหญ่คือเขียนแปะ
อ่าฮะ
ทำให้มันเป็นนามจากนามธรรมให้มันเป็นรูปธรรม
ครับ
เช่นจะมีเงินสิบล้านก็ไปเขียนตัวโตๆไว้
ทำป้ายสลัก
เขาบอกต้องมีรูปด้วยใช่ไหม
อ่า
ถ้ามีรูปด้วยยิ่งดีจริง
คือเขาบอกว่ามีรูปเนี่ยมันจะยิ่งสร้าง
รูปตัวเอง
ๆไม่รูปรูปแบบเงินสิบล้านหรืออะไรก็ตาม
แรงบันดาลใจ อ่า มันยิ่งสร้างแรงบันดาล
ยังเออ
เหมือนอย่างที่เขียนเช็ค
ใจ
อย่างสมมติมีบ้านเงี้ยคุณต้องไปถ่ายรูปบ้านที่คุณอยากได้อะแปะเลยเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้เลยอย่างนี้เขาทำอย่างนี้เลย
อ่า อ่า นะทีนี้พอ
ยิ่งกระตุ้นใช่ไหม
เออ มันเป็นตัวกระตุ้นเตือนความทรงจำเราว่าเป้าหมายเรามันอย่างนี้นะอ่า
ครับ
ทีนี้พอเราทำขั้นตอนนั้นแล้ว ชัดเจนทำให้มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้แล้ว คราวนี้ก็ มีพันธะสัญญาทางใจเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยฉันคอมมิตว่าฉันจะกระทำ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปคือลงมือกระทำ คราวนี้เป็นความยากแล้ว เพราะมันจะต้องเป็นการก้าวออกมาจากดินแดนแสนสบาย
อืม
ก้าวมาจากความกลัวอะไรต่างๆนานา และที่สำคัญที่เขาว่าคือว่า เท่าที่ผมอ่านตำรับตำราเนี่ยเขาบอกว่าไปไปมาแล้วเนี่ย
คน
เรื่องของการอยากดู looking good อยากกลัวเรื่องการก้าวออกมาจากดินแดนแสนสบายเนี่ย ลึกๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยทุกคนมันหลอกตัวเอง
ไม่กล้า
มันชอบหลอกตัวเอง มันอยู่กับการหลอกตัวเองแล้วมันมีความสุข ซาดิสไงไม่รู้นะ
ยังไงครับพี่
ยังไงหรอยังไงอะ
ก็คือว่า เราสมมติเราทำเป้าหมายเนี่ยนะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยู่ในสภาพบรรยากาศ environment แบบนี้ แต่เราก็พยายามจะไปสร้างฝันสร้างหลอกตัวเองอยู่หน่อยๆ แล้วคือเราก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะ
อ๋อ
พอเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อ๋อ อยากได้อย่างนี้แต่ไม่เปลี่ยนตัวเอง
ไม่ไม่เปลี่ยนตัวเองเรา
เราไม่ทำอะไร
อ๋อ
ก็หลอกตัวเองไปเรื่อยๆ
ว่าเดี๋ยวมันไปถึงเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วเราก็จะมีชีวิตอยู่เหมือนเราก็ดูหนังดูละครหรือคนที่มันบ่น
อ๋อ อ่าอ่า
หรืออย่างที่ผมเขียนในหนังสือผมจะรวยได้ไงวะ กินเหล้าทุกวันแล้วก็กลับบ้านหัวจะถึงหมอนก็บอกตัวเองว่าพรุ่งนี้ฉันจะดีขึ้นพรุ่งนี้ฉันจะปรับปรุงตัวใหม่
อ่า
ฉันจะเป็นเศรษฐี
ฉันจะซื้อหวย <laughs> เดี๋ยวฉัน
อ่า
เออ
จะรวย
อ่า
เออ
ก็จบไป
กลับไปที่เดิม
ก็กลับไปที่เดิมวันรุ่งขึ้นก็
<laughs> เออ เหมือนเดิมทุกอย่าง
ชะตาชีวิตก็เหมือน
ถ้า
เออ
เดิม
เดือนหนึ่งผ่านไปแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็แปลว่าก็
ซึ่งคน
อืม
ไม่ใช่
แบบนี้เยอะมากนะเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เยอะมาก หมายว่านั้นเราก็ต้องทำตัวเป็น กบที่กระโดดลงน้ำ ไม่ใช่กบที่ตัดสินใจว่าจะกระโดดลงน้ำ
โอ้นี่เรื่องเก่า
เรื่องเก่า
เรื่องเก่าถ้าเคย
อืม
เฮ้ยผมเอาไปใช้นะเรื่องเนี้
เคยดูเมื่อก่อน
อ่า
ยเอาไปใช้อีกแล้วนะ
อ่า
จริงๆผมเอาไปใช้จริงๆผมเอาไปใช้สอนจริงๆเออไอ
อ่าฮะ
ต้องเล่าต้องเล่าไหม
อ่าเล่าซะหน่อยอ่า
อ่าที่พี่โก้เขาเล่าให้ฟังว่ามีกบอ่าอยู่สามตัว
ครับ
อยู่ตรงใบใบใบไม้ใบบัวเอ่อ
ใบบัวใบบัว
ใบบัว
ใบบัวแล้วปรากฏว่า
คำถาม
คำถามคือ กบหนึ่งตัวใช่ไหม
อืม
หนึ่งตัวตัดสินใจกระโดดลงน้ำเหลือกบบนใบบัวกี่ตัว
อ่า
คนก็ตอบนู่นตอบนี่สรุปแล้วก็คือเหลือ
เท่าเดิม
สามตัวนั่นแหละเพราะมันแค่ตัดสินใจไม่ได้โดด
ครบทั้งสามตัวเพราะว่า เออตัดสินใจแต่ไม่ได้กระโดดถ้ากระโดดก็บอกว่ากบกระโดดลงน้ำใช่ไหมแต่นี่คือมันแค่ตัดสินใจก็คือไม่ได้ลงมือทำแค่คิด
อืม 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 ทีนี้พอถึงสมมุติว่าคุณตัดสินใจแล้วคุณจะลงมือกระทำแล้ว เราเคยให้สูตรไปแล้วห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบเมื่อกี้เห็นเอามาโชว์ให้ดูด้วยว่าเฮ้ย
อ่าฮะ
formula ของการใช้จ่ายที่มันน่าจะสมดุล
ในชีวิตคนเราปกติเนี่ย
อ่าที่เขาเรียกว่า balance formula คือชีวิตที่มันโอเคอ่ะคุณนอกเหนือจากคุณตอบโจทย์ความจำเป็น เซิร์ฟความต้องการส่วนตัวบ้างบางส่วนคุณก็ยังเหลือ save เหลือเอาไปลงทุน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คุณก็เริ่มต้องจัดระเบียบทางการเงินให้มันเข้า formula นี้
ครับ
ส่วนในเรื่องว่าเดี๋ยวเราจะไปลงทุนอะไรต่อเดี๋ยวเรามาว่ากันแต่เบื้องต้นเลยคือต้องตั้งเป้าเลยว่าเฮ้ยฉันจะทำชีวิตให้ฉันเข้าสู่ formula นี้นะ เพื่อลงมือปฏิบัติ จริงๆนี่คำถามก็คือว่า จะมีปัญญาทำไหม ในชีวิตจริงของคนส่วนใหญ่ที่เราเคยยกตัวอย่างมีเงิน หมื่นห้าพัน เอ่อใช้พอไหม เจ็ดพันห้า
ครับ
เอ่อตอบโจทย์วันไว้สัก
ซึ่งซึ่ง
สี่พันห้าร้อย
ซึ่ง ผมพยายาม คัดค้านพี่โก้อยู่ว่าในชีวิตคนเราปัจจุบันจริงๆเอาความเป็นจริงเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยถ้าเงินเดือนหมื่นห้าเนี่ยเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาแล้วเงินเดือนเท่านี้ผมเชื่อว่าอยู่ไม่ได้หมื่นห้าไม่พอพี่โก้บอกว่าพอ
อืม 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 อืม
คำนวณจริงๆพอจริงเหรอ
จริง
ก็
จริง
หมายถึง
ยังถามอยู่
นี่หมายถึงเจ็ดพันห้าหรือหมื่นห้าที่พูดถึง
หมื่นห้าหมื่นห้า
หมื่นห้า
ผมบอกว่าหมื่นห้าก็ไม่พอ
ต่อให้ใช้ทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่แต่ถ้าคุณบอกว่ามีค่าเช่าบ้านนี่อ่าอันนี้อันนี้อันนี้อาจจะเหนื่อยนะอ่า
คือต้องมาเช่าต้องมาเช่าห้องอยู่
อ่า
ห้าพันน่ะแน่ๆกลมๆเอาไว้โอ้ห้าพันอ่ะเยอะๆอ่ะให้เยอะไปด้วยอ่ะสี่พันห้องแบบรูหนูเลยสี่พันแล้ว
อ่าอ่า มันก็จะไปกินวอนคุณไง
เออ ก็ไปนอนแถวสนามหลวงได้ไหม
อ่า
บ้า
คือคือพี่เลยบอกว่าก็ก็อยู่ห้องถูกๆสิใช่ไหมถ้า
อ่าถูก
เออ
หมื่นห้าคุณก็อยู่แค่อยู่แค่พันห้าสิ
ก็อยู่พัดลมสิอย่าอยู่แอร์
เออ
อืมอืม
ใช่ไหม อาบน้ำไปอาบที่ทำงาน
เออเอ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมันก็พอ
เดินทางก็ด้วยจักรยาน
พอได้พอได้อันนี้ไอการจะ
เออ
balance formula นี้ให้อยู่เนี่ยให้มันได้จริงๆเนี่ยหัวใจสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ฝั่งรายรับไง สำหรับชีวิตคนเริ่มวัยทำงานใหม่ๆเนี่ยเงินดาวเงินเดือนเนี่ยมันถามว่ามันกำหนดเองได้ไหมอยู่ๆไปเดินบอกนายจ้างมึงต้องจ้างกูสองหมื่น
แต่นั่นยังเพิ่งจบมา
ใช่ไหมไม่ไม่ได้มันเลือกไม่ได้เพราะนั้นโดยโดยสเกลมาตรฐานสมมุติเราตัวตั้งที่
เออ เออ
หมื่นห้าพัน ตอนนี้เพราะนั้นรายรับเริ่มต้นคุณเนี่ยมันเริ่มที่
ครับ
หมื่นห้าพัน แน่ๆแล้วมันไม่ใช่ หมื่นห้าพัน ด้วย คุณน่ะหลอกตัวเองกันทั้งนั้นน่ะ เพราะว่า หมื่นห้าพัน มันคือตัวเลขข้อตกลง
อ่าฮะ
แต่เน็ตที่คุณรับเนี่ยมันไม่ถึง
มันหักภาษี
เออมันโดนหักภาษีโดน
เออ หมื่นสามกว่าป่ะ
โดนอะไรต่ออะไรแต่ว่าที่ผมบอกว่าคนเราชอบหลอกตัวเองคือว่าพอเรามีความรู้สึกว่าเราเงินเดือน หมื่นห้าพัน สมองเรามันสั่งงานว่าเฮ้ยกูมีหมื่นห้าพัน
ใช้หมื่นห้า
ใช้ได้หมื่นห้าไว้
เว้ยกูใช้หมื่นห้าพัน อ่า
เออ
แล้วเราก็หลอกตัวเองเงี้ยไปเรื่อยๆทั้งที่ไม่เคยรับ หมื่นห้าพัน เลย นะโดนหักภาษีไปอยู่แล้วอาจอาจจะเหลือสัก หมื่นสามพันห้าร้อย อ่ะ แต่หายไปละ หนึ่งพันห้าร้อยแต่ดันไม่ทะลึ่งเอามามาคิดว่าจริงๆตัวเองมีแค่
เออ
หมื่นสามพันห้าร้อย
ใช้ไปล่วงหน้าเหรอ
อืมเพราะฉะนั้นปัญหาส่วนหนึ่งก็คือก็ไปหลอกตัวเองอย่างนี้เพราะว่าอะไร ความกลัวความอยากดูดีอะไรต่างๆเนี่ยก็หลอกตัวเองต่อไปแล้วก็ใช้จ่ายแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ ซึ่งจริงๆถ้าไม่หลอกตัวเองเอาไอ้ไอ้ส่วนแรกที่มันหายไปเนี่ยเอาไปคำนวณรวมกับกับรายจ่ายอะไรของตัวเองซะส่วนหนึ่งมันจะได้
อืม มันต้องถือเป็นรายจ่าย
หรือบางทีบอกว่าหมื่นห้าเนี่ยใช้ได้จริงๆหมื่นเดียว
อ่า
ถ้าบอกตัวเองอย่างนี้ได้ตลอด
ถูกต้องถูกต้อง
ก็จะดีเลิศประเสริฐศรีเลย
อ่า อ่า
ซึ่งน้อยคนที่ทำได้
แต่ ไม่ได้
อันนั้นอันนั้นคือฝั่งรายรับฝั่งรายรับอันนี้เข้าใจว่าเวลาจะไม่พอเดี๋ยวมา
เออ
ตอนหน้ามาพูดกันเรื่องฝั่งรายจ่าย ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราจะมีวิธีการยังไงที่เราจะควบคุมรายจ่ายในชีวิตเราได้
อืม
เออนี่น่าสนใจ
อ่า
ควบคุมรายจ่ายในชีวิต
เอออันนี้น่าสนใจ
อืม
น่ากลัวมาก
ได้ถ้าอย่างนั้นก็มาตอนหน้า
มาตอนหน้า
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
ต้องติดตาม
วิธีส่งคำถามของคุณ หนึ่ง. ถ่ายคลิปวิดีโอคำถามของตัวคุณเอง สอง. อัปโหลดคลิปวิดีโอคำถามส่งมาที่แฟนเพจของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Ebizch แนล หรือ search คำว่า Ebizch Channel สาม. เราจะนำคำถามของท่านมาตอบในรายการ Money Makeover